คุโรบุตะสามชั้นจ้าหุยดูมันสิ นี่ หุย อืม อืม เส้นอูด้งจ้ะ
อุ้ย
อืม อืม อร่อยสามชั้นคุโรบุตะยาวๆกันไปเลยค่ะยาวเหมือนไส้เลย อืม
เดี๋ยวอันนี้ซอสซีอิ๊วอันนั้นซอส
อืม ปุปะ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 
รีรีนูรีรีนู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 รี ร่อยร่อยเวอร์
เฮ้เพื่อนๆสวัสดีค่ะกลับมาพบกับหนูหรี่อีกแล้วนะจ๊ะมาเพลงรีรีนูรีรีนูรีทุกคนอาจจะได้เห็นในที่ต้นคลิปนะคะวันนี้หนูรีกินอะไรหมูกระทะปะบุก ในเร็วนี้จะมีเวอร์ชันโจะโจะให้ฟังกันด้วยนะคะประมาณที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่จะได้ฟังกันนะคะวันนี้เราจะมากินหมูกระทะแบบปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่นกันไปเลยทุกคนก็คือด้วยความที่แบบว่าคิดถึงความแบบไปเที่ยวญี่ปุ่นอะไรต่างๆนะคะแล้วเมื่อไหร่จะได้ไปก็ไม่รู้นะคะแต่วันนี้เรามากินแบบว่าสไตล์ญี่ปุ่นกันอยู่ที่บ้านก่อนซึ่งอากาศช่วงนี้ก็คือแบบว่าลมหนาวเริ่มมาทุกคนคะเข้ามาเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้หนูหรี่ด้วยนะจ๊ะซึ่งวันนี้ไม่ได้มากินคนเดียวแน่นอนจ้าวันนี้ก็จะมีแขกรับเชิญเหมือนเดิมจ้าก็คือคุณป่านจ้าแล้วก็อีแป๊กจ้าอ่ะป๊อกเด้งอ๋อไม่ใช่ชื่อป๊อกแป๊กใช่ไหมชื่อป๊อกเด้งแล้วใช่ไหม
คุณป๊อกเด้งค่ะ ไม่ใช่เปลี่ยนแล้ว
เด้งเด้งเปลี่ยนเองมันป๊อกเด้ง วันนี้รู้หรือเปล่าว่าเราจะทำอะไรกินกัน
น้องป๊อกเด้ง หมูกระทะปะปุ
เป็นสไตล์ประเทศอะไร
ญี่ปุ่น
เออ สไตล์ญี่ปุ่น ซึ่งมันจะญี่ปุ่นตรงไหนตรงที่เราได้ซื้อหมูคุโรบุตะมาแบบแบบสไลด์บางๆย่างกำลังดีแบบคุโรบุตะที่แบบว่านำเข้าจากญี่ปุ่นมาเลยทุกคนก็แบบ ดีงามมากนะคะหนึ่งกิโลไปเลยวันนี้นะคะแล้วก็วันนี้จะทำน้ำจิ้มกินกันเองแต่ว่าไม่ยากเลยทุกคนเป็นน้ำจิ้มแบบสไตล์ญี่ปุ่นน้ำจิ้มแบบงาคงงาขาวต่างๆสไตล์ญี่ปุ่นบอกเลยว่าทำไม่ยากเพราะว่าเรามีนี่จ้ะเราจะใช้ตัวนี้ในการทำน้ำจิ้มมาดูกันจ้าก่อนจะไปถึงว่าเราจะใช้อะไรทำน้ำจิ้มนะคะนี่ค่ะคุโรบุตะแบบสันคอแบบสามชั้น นี่สามชั้นจุกๆไปเลยนะคะหมูคุโรบุตะทั้งนั้นเลยวันนี้อันนี้แบบสามชั้นแบบแผ่นยาวๆสามชั้นแบบหั่นกำลังดีคุโรบุตะแบบสไลด์บางๆนะจ๊ะซึ่งวันนี้อย่างที่บอกนะคะเราจะใช้ตัวนี้ค่ะทุกคนเราจะใช้น้ำสลัดนะคะมาทำเป็นน้ำจิ้มหมูกระทะสไตล์ญี่ปุ่นกันทุกคนนี่ก็จะเป็นแบรนด์ คิว พี นะคะแบรนด์นี้คือหนูหรี่เป็นคนที่แบบว่านอกจากกินยำกินนี่แล้วชอบกินสลัดด้วยเราก็เลยซื้ออันเนี้ยมาไว้ติดบ้านไว้แล้วก็เอามา adapt ทำเป็นน้ำจิ้มหมูกระทะได้นะคะทุกคนเพราะว่า คิว พี เนี่ยเป็นมากกว่าน้ำสลัดนะจ๊ะเขาบอกอย่างนี้นะคะจะเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นซึ่งมีทั้งหมดสามแบบนะคะสามขนาดกันไปเลยนะคะเดี๋ยวเริ่มจากขนาด ส องร้อยสิบ มิลลิลิตร นะคะ ก็คือขนาดแบบพกพาอยู่บ้านครอบครัวเล็กนะคะ ควรมีติดบ้านไว้เลยนะคะ แล้วก็มีขนาดเป็น ห้าร้อย มิลลิลิตร นะคะกำลังพอดีมือมาก แล้วก็แบบนี่มันจะมีที่จับแบบนี้นะคะ ทุกคนคือไปหยิบง่ายใช้ง่ายมากนะคะ แบรนด์ คิว พี นะจ๊ะ แล้วก็อันนี้ไซส์ใหญ่กันไปเลย ตัวนี้ก็คือเป็นแบบ หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะคะ อันนี้หาซื้อได้แค่ที่แมคโครเท่านั้นนะคะ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยหาซื้อได้แบบหลายที่มากๆ เดี๋ยวขึ้นข้อมูลต่างๆให้นะคะ ว่าซื้อที่ไหนบ้างนะคะ มาดูว่ามีรสชาติอะไรบ้างนะคะ ที่หนูหรี่ถือตอนนี้นะคะ สีสีส้มๆแบบนี้นะคะ ก็คือน้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่นตรา คิว พี นะคะ แบบไม่ใส่ผงชูรสจ้า ที่แป๊กถืออยู่นี่ขนาดขนาดเท่าไหร่ ขนาด ห้าร้อยมิลลิลิตร
ขนาดห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะเป็นสลัดงาคั่วญี่ปุ่นรสเผ็ดนะคะคิว
อันนี้เป็นอะไร สลัดงาคั่วญี่ปุ่นรสเผ็ดตรา คิว พี ของป้านละจ๊ะเป็นอะไรเอ่ย
สลัดงาซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะ ห้าร้อย มิลลิลิตร
เออ ถนัดมือมาก ซึ่งจะบอกว่าทั้งสามรสเนี้ยเอามาทำเป็นน้ำจิ้มปิ้งย่างได้ เป็นมากกว่าน้ำสลัด เดี๋ยวเรามาทำกันว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างแต่ละสูตรนะ เดี๋ยวหรี่จะบอกสูตรเด็ดเคล็ดลับกันไปเลย มาเลยจ้าสูตรแรกเราจะใช้น้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็อันนี้ง่ายๆทุกคนก็คือเทเลยไม่ต้องถ้าเกิดว่าไม่กินเผ็ดก็ไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วก็สามารถทำเป็นน้ำจิ้มได้เลยโดยไม่ต้องผสมอะไรเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครกินเผ็ดก็ใส่พริกไปนิดหน่อยนะคะ เนี่ยหนูหรี่ใช้แบบติดใช้ขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร อะค่ะ เพราะว่ามันจับง่ายถนัดมือมากเลยเห็นไหมนี่ดูงาดิ เป็นงาคั่วญี่ปุ่นนะคะ ตรา คิว พี นะคะ เปิดจุกเลยจ้า นี่ นี่จ้า น้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่นจ้า น่ากินมาทุกคน แล้วแบบจิ้มแบบหมูคุโรบุตะแบบเยิ้มๆมาทุกคน หืม น่ากินมากเลย ต่อไปนะคะ สูตรนี้ก็จะใช้เป็นสูตรที่สอง น้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่นรสเผ็ดนะคะ ตรา คิว พี นะคะ ไม่ใส่ผงชูรสเหมือนเดิมจ้า ก่อนเทนะคะ ต้องเขย่าก่อนนะคะ อย่าลืมเขย่านะจ๊ะ นี่อุ้ยสีสันคือแบบว่าแพทแล้วอ่ะ อืม สีน่ากินมาก สูตรขวดสีม่วงนะจ๊ะ น้ำสลัดงาซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะ ตรา คิว พี อันนี้ก็จะเป็นแบบน้ำสีแบบน้ำตาลน้ำตาลดำๆเป็นงาอย่างนี้ เป็นงาญี่ปุ่น งาแบบซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะ ก็อันนี้ก็จะกินแบบเผ็ดเหมือนกันนะจ๊ะ ก่อนทำนะคะเขย่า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 ให้มันเข้ากันก่อนทุกคนเออนะ เทไปเลยสิคะ นี่งานะคะ สลัดงาซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะ ตรา คิว พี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  ถ้วยนี้บอกเลยว่าใครอยากกินเผ็ดก็แค่ใส่พริกกระเทียมเพิ่มไปเหมือนกันจ้า กินเยอะน้อยแค่ไหนก็ใส่ไปเลยสิคะกระเทียม พริกนะคะ หมดจานไปเลยสิคะ มะนาวก็บีบไปเลยสิคะ อืมโรยหน้าด้วยต้นหอมผักชีนะ ใครชอบก็ใส่ไม่ชอบไม่ต้องใส่หนูหรี่ชอบก็ใส่ไปค่ะ แล้วก็ คลุกเคล้าเลยสิคะ เสร็จแล้วจ้า ง่ายดายมากแค่มีน้ำสลัด คิว พี นะคะ สาม รสชาติ สาม แบบไปเลยค่ะ มาเจ้านี่ก็จะเป็นแบบสาวญี่ปุ่นหนึ่งวันก็จะแบบปิ้งย่างแบบสไตล์ญี่ปุ่นเอาคูโรบุตะลงเลยจ้ามาฉันจะเอาแบบนี่เป็นสามชั้นลงไปก่อนอ่ะเธอเอาอะไรเอาเส้นลงเหรออูด้งลงไปก่อนป่านใส่ผักเดี๋ยวฉันเอาหมูลงเป็นน้ำแบบน้ำดำแบบญี่ปุ่นนะคะวันนี้เออซอสน้ำดำกับน้ำสลัดที่แบบว่าเอามาทำเป็นน้ำจิ้มแบบสไตล์ญี่ปุ่นคือง่ายมากทุกคนเทจากขวดก็คือเสร็จแล้วใครกินเผ็ดก็คือใส่รีปรีจบคูโรบุตะสามชั้นจ้า หุยดูมันสิแต่จริงอ่ะหมูคูโรบุตะไม่ใช่หมูญี่ปุ่นนะเป็นหมูประเทศไหนก็ไม่รู้แต่ว่าเอามาเลี้ยงเขาเอามาเลี้ยงที่ญี่ปุ่นนะแบบแบบเยอะมากแบบเป็นฟาร์มใหญ่อ่ะ
เออเล อันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริงเรื่องจริงศึกษามา
ระวัง
สาระใช่ไหม
สาระสาระรอบรู้เอ้ยยาวๆทุกคนมันเริ่มสุกแล้วว่า หมูกระทะปะบุต้องร้องเป็นเวอร์ชันแบบภาษาญี่ปุ่นด้วยนะชิโมอาตูโกชิโมอูตูกา
ปะ ปุปูชูชู ชูจ้า
คูราบุตะคูรูบุตะ มาจ้านี่คือน้ำสลัดงานะคะที่แบบว่าเราเทใส่ถ้วยแล้วบอกเลยว่าสูตรแต่ละสูตรเนี่ยทำง่ายมากทุกคนสองอันเนี้ยน้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครชอบกินเผ็ดนะคะก็ใส่พริกใส่กระเทียมเพิ่มไปได้นะ
ใส่พริกกระเทียมมะนาวเพิ่มได้
ใช่แต่ของหนูหรี่อันนี้เป็นรสเผ็ดอยู่แล้วไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มแล้วก็คือเข้มข้นแล้วส่วนของแป๊กเป็นอะไร
เผ็ดอยู่แล้ว แต่อันเนี้ยซอสซอสงาซีอิ๊วญี่ปุ่นอ่าแล้วเราก็ใส่พริกใส่กระเทียมไป
เออ มาหมูสุกแล้วตอนนี้นะคะชิ้นนี้ไปเลยสิคะ
สามชั้น
นี่ หุย หุยอันนี้เป็นแบบน้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่นรสเผ็ดสไตล์ญี่ปุ่นเลยจ้ะ อืมหอมงาคั่วมาเออไม่ต้องอะไรแล้วทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าอืมมันมีความเผ็ดบางๆอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าอยากกินเผ็ดอีกแล้วแต่สูตรเราเลยก็เติมพริกเติมอะไรเข้าไป
มันเผ็ดอยู่แล้ว จะเติมพริกอืมแล้วแต่
อืม
อันนี้เป็นไงแบบบาง
อันนี้นะแบบธรรมดาที่ไม่มีอาเป็นรสปกติสำหรับคน
เป็นงาคั่วแบบธรรมดาเลย
เด็กกินได้เด็กกิน
ไม่กินเผ็ด
อืม
ได้
ก็เป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นส่วนมากญี่ปุ่นเขาไม่กินเผ็ดกันมากอืม
อืมมันก็
เป็นไง
หอมมาก แต่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเอามาเป็นน้ำจิ้มได้แต่หอมมาก
อืม
อืม
เด็กกินได้แบบเนี้ย
เหมือนกินซุกี้อ่ะแต่มันหอมงามันแบบใส่งามันมันมันอ่ะถ้าเกิดว่าใครชอบแบบ
หอมมากกิน
ปลาคอ
รสชาติเข้มข้นอ่ะก็เติมไปเลยจ้ะเมื่อข้ออีแป๊กเนี่ยก็เติมพริกเติมหลีปีเติมอะไรไปเลยลองชิมดูทุกคนอูโบตะสามชั้นอย่างนี้จ้าน้ำสลัดอะไรนะแป๊ก
ตายเติมพริกเลย ซอสงาซีอิ๊วญี่ปุ่น
น้ำสลัดงาซีอิ๊วญี่ปุ่นจ้าอันนี้ใส่พริกใส่กระเทียมเพิ่มไปแบบมาดูซิเป็นยังไง
ใส่มะนาวไปด้วย
อืม อันนี้มันจะมันๆอีกรสชาตินึงเลยอ่ะเหมือน
อืม feel คล้ายๆน้ำจิ้มข้าวมันไก่
อืม feel คล้ายๆจิ้มกันไก่แต่มันอร่อยอ่ะที่สำคัญเลยทุกคนด้วยความมันเป็นน้ำสลัดอ่ะมันไม่มีผงชูรสแล้วก็คอเลสเตอรอลต่ำด้วย นี่จ้ะ น้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่นรสเผ็ด อืม คุโรบุตะไปเลยจ้ะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว
อืมอืมนี่จ้า
ฉันจะลองน้ำจิ้มแป๊กดู
อืมเอา เส้นอูด้งจ้ะ
เฮ้ย
กับคั่วญี่ปุ่นรสเผ็ด อืม ใครอยากได้นะคะได้ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยโลตัสบิ๊กซีมีท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแม็กแวลูมาร์เก็ตวิลล่า
อืมแต่ถ้าเกิดจะซื้อขวดใหญ่อะต้องไปซื้อที่แมคโครที่เดียว
แมคโคร เออมันท่วมมาตอนนี้ อันนี้เป็นน้ำจิ้มแบบซีอิ๊วนะจ๊ะ เพิ่มพริกเพิ่มกระเทียมทุกอย่างอันนี้อันนี้อร่อยนะเอาจริง อืม อร่อยก็คูโรบุตะสามชั้นลงไปเลยสิคะอืมก็ลงไปเลยสิคะ
โอ้โห
อืมเราได้เติมพริกกระเทียมแล้วก็มะนาวเพิ่มมาอีกในรสเผ็ดเพราะว่า
ใช่เพราะว่าเราอยากกินรสเผ็ด
ติดเผ็ดก็ต้องเผ็ดไปอีกใครชอบกินรสเผ็ดก็เผ็ดไปอีกนะคะอืมอันเนี้ยทีเนี้ยก็จะสะใจยิ่งขึ้นเมื่อกี้ว่าสะใจแล้วนะ
ติดเผ็ดมา ใช่
ยิ่งเติมยิ่งสะใจค่ะนี่อืม อืมต่อไปมาทำเมี่ยงหมูสามชั้นคุโรบุตะบ้างค่ะ นี่จ้าแล้วก็ก็ราดน้ำจิ้ม คิว พี ไปเลยสิจ้ามาจ้า อืม ดีงาม
เธอในเส้นเธอเนี่ย
หมูนุ่มหูเส้นมาแล้ว
เห็นไหม
อืม อูด้งสวยงามจ้า
คั่วงาคั่ว
มา งาคั่วญี่ปุ่น
ธรรมดา
เส้นอูด้ง
เยอะๆจ้า
ก็มันหนึบมากน้ำจิ้มก็คือแบบมันมันหวานหวาน
หอมหอม
หอมงาทุกคนแนะนำเลยปีใหม่เนาะก็ทำหมูกระทะป้าปุ๊กกินนี่แหละใครอยากทำแบบสไตล์ญี่ปุ่นเนาะอยากกินหมูกระทะสไตล์ญี่ปุ่นน้ำจิ้มญี่ปุ่นก็ลองซื้อ คิว พี มานะคะมา adapt ทำเป็นน้ำจิ้มหมูกระทะสไตล์ญี่ปุ่นได้เลยปิ้งย่างแบบญี่ปุ่นได้เลยซึ่งเออมัน feel เหมือนเวลาเราไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นที่แบบปิ้งย่างญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีซอสแบบอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
ใช่
น้ำจิ้มแบบประมาณนี้อร่อยเลยใครนะคะชอบกินน้ำจิ้มสไตล์แบบญี่ปุ่นแบบนี้เนาะไปซื้อมาลองกัน
แต่ต้องบอกเลยว่าหอมจริงๆพอกินเข้าไปแล้วกลิ่นงาแบบอืม
เออ ใช่พอกินกับหมูกินอะไรนี้แล้วมันแบบยิ่งเข้ากันน่ะมันแบบมันเซะเข้าไปในเนื้อมั่ว
ใช่
ใช่
เนาะแล้วถ้าเกิดว่าใครแบบซื้อวากิวอะไรมาเนาะเนื้อวากิวแบบอืมสามชั้นคุโรบุตะยาวๆกันไปเลยค่ะยาวเหมือนไส้เลย
เนาะ
<laughs> อื
จิ้มอันนี้ซอสซีอิ๊วอันนั้นซอสเผ็ด
ม นี่
อืม เอาจริงป่ะฉันนั่งอยู่ข้างๆฉันเกินแหละอืม
อืม ปุ๊ปะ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 เพลงขึ้นเลยจ้ะเดี๋ยวขอตัวกินต่อนะคะเดี๋ยวมาเจอกันท้ายคลิปจ้า ตอนนี้นะคะก็เศษซากกระทะแล้วค่ะ สภาพเป็นไงคะ
ถึงคอแล้วค่ะ อิ่มมาก
<laughs> สภาพเป็นไงคะ
จุกค่ะ
<laughs> โอเคทุกคน ใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้หนูหรี่ด้วยนะคะ แล้วก็ Happy New Year ล่วงหน้าละกันนะคะ ยังไม่ถึงเดือนอันนี้คลิปนี้จะลงกลางเดือนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคลิปแบบปาร์ตี้ปีใหม่กันนะ กัน สาม คนกรุบกริบกรุบกริบนะคะ รอดูกันด้วย แล้วก็ใครอยากแบบว่าอยากลองน้ำสลัด คิว พี นะคะ ก็หาซื้อได้เลยตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเดี๋ยวขึ้นข้อมูลต่างๆให้อย่างที่บอกมาต้นคลิปเยอะแยะมากมายนะ
เธอเปิดไฟ
โดยส่วนตัวนะคะก็จะชอบแบบเผ็ดหนูหรี่จะชอบแบบเผ็ดแล้วก็ที่สำคัญคืออยากเผ็ดได้อีกเราก็เติมพริกเติมมะนาวเติมอะไรเข้าไปอีกนะคะโอเคได้เวลาบินกลับไทยแล้วจ้าเพราะตอนนี้ญี่ปุ่นหนาวมาก แต่เราไม่ได้ใส่เสื้อหนาวกันเลยนะ แต่ละคนใส่เสื้อเหมือนร้อน
ไทยอากาศดี แต่ตอนนี้เราอยู่กันที่คลองเสียดค่ะ
ไปแล้วค่ะบ๊ายบายรีรีโนรีรีโนรี
รีโนรีรีโนรี
รีโนรีรีโนรีคนแก่คือชอบแบบน้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่นแม่เท่ากินแล้วกินลาวนะ
อืม หอม
มันหอมงาเนาะ
หอมมาก
อืม อร่อยไหมคะ
ร้อยมากร้อยมากมากน้ำจิ้มร้อย
รีนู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 รี ร่อยร่อยเวอร์